ยินดีต้อนรับคณะกรรมการสถานศึกษา กศน.อำเภอคลองท่อม เข้าสู่กิจกรรมเด่นไตรมาสที่ 1-2 ประจำปีงบประมาณ 2565 งานการศึกษาตามอัธยาศัย ในวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแผ่นดินเสมอ จังหวัดกระบี่ ทรงทอดพระเนตรการดำเนินงานของศูนย์การเรียน และโครงการตามพระราชดำริ ในส่วนของสำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่ ร่วมกับกศน.อำเภอคลองท่อม ห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองท่อม ร่วมส่งเสริมสนับสนุน ห้องสมุดศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแผ่นดินเสมอ กศน.อำเภอคลองท่อม ร่วมสืบสานพระราชปณิธานเจ้าฟ้านักอ่าน ในการรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแผ่นดินเสมอ งานการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอคลองท่อม ได้จัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรการทำผ้ามัดย้อมจากสีดิน โดยดำเนินการจัดในทุกตำบลของอำเภอคลองท่อม โดยประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่สนใจเรียน สามารถนำมาปรับใช้เป็นอาชีพ และเกิดเป็นกลุ่มผ้ามัดย้อม เช่น กลุ่มผ้ามัดย้อมตำบลทรายขาว ตำบลพรุดินนา ตำบลคลองท่อมใต้ ตำบลคลองพล ตำบลคลองท่อมเหนือ ตำบลเพหลา และตำบลห้วยน้ำขาว สามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้เรียนและตลาดได้เป็นอย่างดี คิดเป็น95%งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรม To be Number One กศน.อำเภอคลองท่อม โดยชมรม To be Number One ของกศน.อำเภอคลองท่อม ได้เป็นตัวแทนของสำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่ เข้าร่วมแข่งขันการนำเสนอผลงานชมรม To be Number One ในสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับภาคใต้ ในวันที่ 6 เมษายน 2565 ณ โรงแรมไดมอนด์พลาซ่า จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งได้รับรางวัลชมรม To be Number One ระดับดีเด่น ประจำปี 2565 และได้เข้ารับเกียรติบัตรจากผู้ว่าราชการ และรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย กศน.อำเภอคลองท่อม ร่วมต้อนรับคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พศ. โดยมีนางอาภากรกอบกุล ณ อยุธยา นายนพมณฑล สิบหมื่นเปี่ยม และคณะ ในการลงพื้นที่ศึกษารับทราบข้อมูลการดำเนินงานของกศน.ณ กศน.ตำบลคลองพล และค่ายบำบัดฟื้นฟูผู้ติดสารเสพติดบ้านควนใต้ และแกนนำองค์กรนักศึกษาของกศน.อำเภอคลองท่อม ร่วมแสดงในการต้อนรับคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พศ.จุดๆๆอีกด้วย กศน.ตำบลทรายขาว เข้ารับการประเมินกศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม ระดับจังหวัด ประจำปี 2565 โดยมีนายสุรชัยจันทร์สถาพร ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่ เป็นประธานคณะกรรมการ และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ของสำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่ ในนามของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา กศน.อำเภอคลองท่อม ขอขอบคุณคณะกรรมการสถานศึกษาเป็นอย่างมาก ขอบคุณค่ะ